ค่ะมาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนลนะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มีโอกาสนะคะ เจ้านายของสาวลาวเองก็ไหว้ตรุษจีนเนาะ ตอนนี้เจ้านายก็กำลังไหว้อยู่นะคะ
แล้วก็
อันนี้ก็คือคุณคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงเจ้าของบ้านเจ้านายของสาวลาวเองเนาะนั่นซึ่งนั่นก็เป็นแม่ของ ภรรยา ของเจ้านายนะคะ
ซอยยี่สิบสี่อะค่ะซอยห้าก็ซอยยี่สิบสี่เข้าไปซอยซ้ายมือซอยแรก
จิ๋ว
มันไปทางขึ้นใหม่
มาวันนี้เหรอ
ก็กำลังไหว้กันนะคะ ส่วนไหว้ก็จะมีเป็ดมีไก่ มีหมู แล้วก็มีปลานะคะ แล้วก็ผลไม้หลายหลาก เดี๋ยวสาวลาวจะพาไปดูเราว่าของไหว้จะมีอะไรบ้างนะคะ ของว่า
ทางเข้าตรงเข้าร้านข้าวซอยยี่สิบสี่เลยค่ะ
ไม่อธิษฐานเลยอ่ะ
พอเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วก็ซ้ายมือซอยแรก
อืมอันนั้นก็เป็นลูกชายนะคะ ลูกชายคนที่สองนะคะ
ไม่จุดสะบัดออกเฉย
ที่ที่
มีแล้วโสดให้ไปเรียน
เฮ้ยลาเขาลาพี่คุณทำอะไรพี่คุณ
หมุนอะไร
ใส่เสื้อผ้าไปดีๆเดี๋ยวนี้ลูก
นี่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเจ้าสัวตัวเล็กๆนะคะ
ร่ำรวยเงินทอง
มันไม่ติดคุณกรอบอ่ะ
นะคะนั่นก็เป็นคุณยายนะ
ตามหน้า
คุณยายไหว้นะคะ
เดี๋ยว แล้วรวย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 
เข้าเปิดทางซับ
รวยรวยรวย
เฮง
ได้
รวย
เฮงเฮงเฮงเงินเข้าทุกทางนะคะ
เอาเด็กๆทุกคนมาดิ
มารับ
ส่วนนี้เจ้านายก็กำลังปักธูปเนาะ จุดธูปกัน
งั้นเดี๋ยวอาจารย์ค่อยโทรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วทำไงต่อปาก
ไม่ได้ก็แปดโมง
นี่นะคะ นั่นก็เป็นลูกคนที่สองนะคะ นั่นก็เป็นคุณยายนะคะ แม่ของ
ปักตรงนั้นก็ได้ปักตรงของ
คุณผู้หญิงบ้านนะคะ
พี่เอจุดประทัดดิ
ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็นพนักงานนะคะ พนักงานในออฟฟิศเนาะ วันนี้ก็ไหว้สามที่นะคะ
ปังปังหน่อยสิเงียบเหงาเมาหอยอยู่ ต้องให้มันแบบว่าปังปังเฮงๆปังๆเสียงดังๆนิดนึง
อันนี้คุณยายนะคะ คุณยายสุ
นี่หมู่บ้าน
เขาก็จุดกันหมดนะได้ยินเสียงเขาก็
เงียบเนี่ยนะ
เขาเขาเพิ่งจุดไปอ่ะ
เขาก็จุดกันหมด เขาก็จุดกันหมดนะ
ใช่ใช่ใช่
ปกติก็อยู่โรงเรียน
ส่วนอันนี้ก็เป็นพนักงานออฟฟิศเนาะ พี่น้องก็มาไหว้
เขา
ไม่ ก่อน
อันนี้ก็เป็นคุณยายนะคะ
จะไปเบิ้มทีเดียวหรอ
กำลังไหว้ขอพรเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ทำไมอ่ะ แล้ว
เรียกกลับบ้านแทนแล้ว
มีที่จุดอะไรไหมอ่ะ ที่แบบว่าใส่จุด
ส่วนคุณผู้ชายก็จะ
เดี๋ยวนะ
แขวนบรรทัดนะคะจูดนะคะ
รวยรวยเฮงเฮงปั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 งเด้
โอ้ ถ่ายไว้ก่อนดิ
อจ้า
เยอะปะ
ห้าร้อยนัด
มีสามใบ
ห้าร้อยนัดนะคะ ประทัดนะคะห้าร้อยนัดนะคะ
ฟ้าขอหน่อย
เราเลขบ้านนี้ด้วย
เอาจริงปะเนี่ยไหนดูดิ
ไม่ไม่เลขรถ
เออใช่ด้วย
เออใช่ใช่
ปัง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 
นี่ค่ะ เอฟ ซี ดูนะคะ
เอฟ ซี เอฟ ซี
ซี เอฟ ซีสาวลาว
เอฟ ซีดูนะคะ
Channel
ลุ้นกันนะคะ ไม่บอกนะคะ
โอ้ยบวมเลยอ่ะ
ให้ให้ให้ลุ้นกันเอาเองเนาะถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็
เอาเอาเอาเทียนไหมเอาเทียนไหม
คุณผู้ชายกำลังแฝงนะคะ
เขาไหว้เสร็จก่อนเด้อ
ส่วนนี้ก็จะเป็นพนักงานในออฟฟิศเนาะ
พรุ่งนี้ค่ะจะขึ้นไปโรงเรียนนะคะ
มาไหว้ด้วย
จะลืมคำลืมคำอวยพร
เป็นไรเจ้าสัว
ฟ้าขอจุดประทัดด้วย
ทำอะไรให้กล้วย
ส่วน
ได้ไหม
กล้วยกล้วยกล้วยทำน้อยๆได้เยอะๆรวยๆเฮงๆปังๆเป็นมหาเศรษฐีนะคะ
นี้ก็เป็นสาวๆสวยๆนะคะใส่ชุดสีแดงกันนะคะอันนั้นใครเนี่ย
มันอยู่ไหนอ่ะ
ปีนี้เป็นต้นไป
นี่นะคะก็จะเป็น
คิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนา
สาธุ
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพให้แข็งแรงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในทุกๆด้าน
เอ๊ะอย่าเพิ่ง
นะ
โอ้ย
ร้อน
ไอ้แว่น
นี่ก็เป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ของเจ้านายกับลูกน้องเนาะที่มาไหว้วันนี้ก็
ร่ำรวยเงินทองมั่งมี ตามนา
เจ้านายก็จะไปไหว้สามที่นะคะ บริษัท สี่ที่เนาะบริษัทหนึ่ง
ขออะไรคะ
แล้วทำไมไม่ใช้ไอ้นี่ไอ้เทียน
บริษัทมีสองนะคะไหว้สองที่นะคะบริษัทนะคะ
ไอ้ใช้ไฟแช็ก
ว่าอยู่ยายว่าอยู่ ของกล้วยนะคะขอให้ได้กล้วยทุกอย่างนะคะ
เอออย่าให้เจ้านาย
กล้วย
กล้วยกล้วยให้ร่ำ
ด่า
กล้วยทุกอย่างนะคะ
ร่ำรวยรวยกันนะคะ
เอางานดีเงินงานดีงานดีจะมาด่าได้ยังไงเออจะมาด่าได้ยังไง
งานดีเงินมีที่ไหน
นี่นะคะ
เอ้ยใครเรียกของเลย
ส่วนนี้ก็พากันไหว้เสร็จแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ผลหมากรากไม้นะคะ
รอนี้ก่อนดิ รอนี้ก่อน
กล้วยนะคะ
อ้าว
ส่วนนี้ก็เป็นผลไม่้นะคะ
สี
ส่วนนั้นก็จะเป็นน้ำชานะคะ
แปด
ส่วนนี้ก็จะเป็นของหวานนะคะ
ไม่จุด เอาให้พี่หน่อย
อันนี้ก็เป็นขนมนะคะ
เอ๊ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนนี้ก็เป็นไก่นะคะ อันนี้ก็เป็ด ก็หมู แล้วก็ปลา แล้วก็ข้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิธีที่ ไหว้ตรุษจีนนะคะ นี่นะคะ ก็จะไหว้ พอไหว้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะจุดบรรทัด
ปักกล้วยเยอะๆเจต้องกล้วย
ห้าร้อยกว่านะคะ
เออ หนักมือเลยกล้วย
ถ้าใคร
กล้วยกล้วยอุ้ยไม่ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปก่อน
ไม่เอาจุดเหรอ
พี่เออยู่แล้วนี่
อย่าเพิ่งดิพี่อย่าเพิ่ง
ไหนไหนเตาอยู่ตรงไหน
พี่จะต้องไป
ข้างบ้าน
เดี๋ยวไอ้นั่นก่อนดิ
เตา เตาถ่านอ่ะ
หยุดป้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ถ่ายรูปเลย
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
พี่เอ
ที่ตรงไปมันดำๆอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งยังไม่
ถ่ายถ่ายแล้วถ่ายหนึ่ง
ใจร้อนใจร้อนนะคะ
สอง
น้องไปไหนอะฮะ ไปกลัว
ตัวออกมาพี่เอ
ตัวระวังนะ
ตัวออกมา โอ้ยตื่นอย่างเดียวนี่
เดี๋ยวก่อน
นี่นะคะเจ้านายกำลังจะจุดบรรทัดเนาะ
ไปแช่ตู้เย็น
โอ้โหร้อน
บอกว่าให้เอาเทียนอ่ะใส่เอา
ป้าดึงกันนะหน่อย
พี่เบนต้องไปเก็บ
อันนี้มาบวงสรวงเนี่ยแปดเนาะ
นี่นะคะนี่ก็เป็นสาวสวยนะคะสาวออฟฟิศนะ ส่วนนี้ก็เป็นเจ้านายนะคะเจ้านายกำลังจุดประทัดกันนะคะ
วางนี้ได้เลยที่สองละ
เทียนก็ได้พี่
นี่นะคะสองพ่อลูกนะ
อ๋อจะตรงนั้นอะไร
พี่เอใช้เทียนก็ได้เอใช้ธูปอ่ะธูปอ่ะ
คะจุดประทัดนะคะ
ใช้เทียน
ธูป ธูปธูปต่อเอา
ต่อ
จะไม่ร้อน ธูปมันจะไกลหน่อยเนาะ
ตัวออกมานี่มันเสียงดังแล้วแตกเลยนะมันไม่มีที่กั้นนะตรงนี้ถอยมา
ข้ามมา ชัดๆเลย
ไม่มีที่กั้นแล้วน่ะ
ปัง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 
ตัวออกไปจะได้เขา
นี่ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆเนาะในการไหว้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอก เอาแค่ตรงนั้นแหละโอ้ยกลัวเลยนักหนาเลยบ้า ดังก็เป็นไรดีแล้วดังจะได้
อันนี้ปังปังแล้ว
ได้ไหม
เป็นเสียงปัง
จัดการเลย
ไม่ได้นั่นน่ะ
มาดูไหมเดี๋ยวตกใจมาแม่ก่อนเดี๋ยว
ถ่ายวิดีโอให้มีหน่อยสิ
นี่นะคะ
เอาแล้วปังปังเลยเร็วเร็วเร็วจะปังแล้ว
นี่นะคะเจ้านายกำลังจุดประทัดเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดู
ไปตุดแล้ว
นี่นะคะนี่ก็จุด
โอ้
โอ้
อันนี้
นี่นะคะแปดเจ็ดสามหนึ่งสี่นะคะ
โอ้โหมาแล้ว
แปดมาแล้วแปดมาแล้ว
แปดมาแล้ว
นี่นะคะแล้วก็จุดพลุแล้วก็จะไปไหว้อีก
อ่ะ เอาของตัวเลยไหม
อะไรยัง
สองที่กันนะคะ
ส่งส่งส่ง
เอาไปถ่ายด้วยกัน
นี่นะคะส่วนนี้ก็จุดกระดาษเงินกระดาษทองนะคะ
โอ้พูดไอเทียนนี้ดีนะแบบว่าไม่ไม่ดับเลย
ส่วนนี้นะคะก็จุดกระดาษเงินกระดาษทองกันนะคะเพื่อให้คนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของไหว้ที่จะไปไหว้บริษัทนะคะอีกสองที่นะคะ นี่นะคะไหว้บริษัทก็จะมีกุ้งนะคะ มีขาหมูด้วยนะคะผัดโลขาหมูเนาะ นี่นะคะ มีขนมเทียนนะคะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นอั่งเปานะคะแต่เจียของเจ้านายสาวลาวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะ
มันจับได้อยู่เลยพี่บอลน่ะ
เราจะมาลุ้นกันนะคะ เท่าไหร่ดีเนาะ ว้ายนี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะอั่งเปา แต่เจียปีนี้เนาะอั่งเปาปีนี้นะคะ สาวลาวเองก็รับไปห้าร้อยบาทนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวลาวด้วยนะคะ